สำหรับญาติโยมที่นำบาตรมาแล้วก็มาตั้ง วันนี้ก็ถือว่าเป็น ความสนุกสนานคลึกครื้นในบุญ กฐินของเรา
ดูอะไรกัน
สำหรับ นักเรียนผู้ชายคนช่วยยกโต๊ะเตรียมโต๊ะมาหน่อยมาวางบาตรเพิ่ม ช่วยยกโต๊ะ
เข้ามาในศาลา ตรงนี้ครับซึ่งเราจะได้ทำพิธีทอดกฐินนะครับ ที่จะมา สืบสานประเพณีพุทธศาสนาของเรา ก็ขอให้นักเรียนครับก็เข้ามานะครับร่วมปฏิบัติด้านในนะครับ การได้มาทอดกฐินถือว่า เป็นบุญยิ่งใหญ่นะครับ พอสมัยแต่ก่อนกว่าจะไปถึงวัดได้นี่ลำบากยากเย็นเหลือเกิน นะครับ นั่งเลยลูก เลยนั่งเลย
ผู้ใหญ่ทางท่านรองทางท่านผู้ช่วยจัดสถานที่ก่อนนิมนต์นะครับพระคุณเจ้าลูกเณร นะครับที่อยู่ในวัด นะครับที่อยู่ในวัดบ้านเขาบอกว่าก่อนที่จะทอดกฐินวันนี้
ต่อเลย ครับต่อคู่กัน
กฐินเนี่ยอานิสงส์แรงโยม เพราะว่าเป็นกาลกฐิน
พอครับพอ ขอบคุณมากมาก
เป็นกาลกฐิน มาหรือยังเนาะโอทู โอทูโอทูแหมวันนี้ชื่นใจ เอาอย่างนี้ดีกว่าระหว่างที่เราโอทู เรามาทำบุญ เมื่อเช้าวันพระเนาะ วันพระ ให้ทานก่อนกิน รับศีลก่อนไป ทำใจก่อนนอน ท่านรองนายก ท่านผู้ใหญ่สุพรรณท่านครูวิยะศรีพรหมพร้อมกับคณะครูโรงเรียนละเวียแปลงคุราชดำรุง คณะครูอาจารย์กี่ท่านวันนี้เยอะเนาะตรงนี้มีคณะครูทั้งหมดนี้ โอ้30 30ท่าน
ทู โอทู
หาไม้ก่อน
โอทูว่าขายอะไรนะ อาตมารู้จักแต่วันทูคอ
เขียนอะไร
โอทูขายอะไรเหรอปุ๋ยเหรอ
ปุ๋
ปุ๋ยใช่ไหม
ย
โอ้ปุ๋ย
อินทรีย์ 100% ค่ะพระอาจารย์
ปุ๋ยซี อย่างนี้แล้วไม่เข้ามาวัดก่อนมาถวายวัดจากสี่หากระสอบก่อนที่รู้จักเลย
อธิษฐาน ฟังจากพ่อทายกคนเดียวแล้วว่าตามนะ ทุกคนทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจ
ภุมมาจยันตุเทวาชลทละ เวสเมยาคคัตถพนาคาติทันตา สันติเกยังมุนิวรวะจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมาสวรรณกาโลอายัมปทันตา กล่าวนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้ว จงกรานกฐินนี้ ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุโยมวางผ้าไว้บนนี้
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้เป็นของญาติโยมชาวบ้าน ตำบลละเวีย พร้อมด้วยช่วยกัน เป็นกฐินสามัคคี ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกัน นำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส ในอาวาสนี้ก็แล ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้เฉพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้ พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีอุปกรณ์เป็นต้นภิกษุรูปนั้น จึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้
สมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
สาธุ นิยมก็ผู้ใหญ่ถวายผ้ากฐินให้กับพิธีกรจริง มาพันเดียวซื้อ โยมครูก็ถวาย ถอดให้มันเป็นจาน ฉะนั้นในการทำบุญกฐินนี่ก็ต้อง เมื่อมีการทอดแล้วพระสงฆ์ก็จะทำสังฆกรรม แต่การทำสังฆกรรมนั้นต้องทำในอุโบสถ แต่ไปสวดยัตกฐินในอุโบสถตอนนี้ก็หน้าที่ตรงนี้ก็จบลงแล้ว ให้ คุณโยมในช่วงนี้
เอาขาย
เราก็จะ
ด้วยกัน
ให้
บอกราคา
ทาง
อันแรกจะเอาตัวนี้
พิธีกรที่มรรคทายกได้
ท้ายนี่คือจระเข้นี่เยอะ
บอกและชี้แจงในตรงนี้
ราคาหนักก่อน คือเริ่มต้นเอาเบาๆก่อน
แต่ตอนนี้ก็มี
ผมนับ3 ครั้งแล้ว ไม่ตรงกันเลย นะไหนขอดูยอดกฐินก่อน 91,860 บาท 25 สตางค์
สาธุพร้อมกันสา
อันนี้แค่ตัวเลขคร่าวๆเฉพาะ บริวาร ยังไม่ได้รวมในต้น ต่างๆนะครับ
ต่อยอดอาตมาจะต่อยอดที่ 1,000 บาทนะโยมนะต่อยอดที่ 1,000 บาท นะ 1,000 บาทสาธุพร้อมกันโยมสาธุ
ต่อยอดที่ 1,000 บาท
1,000 บาททีนี้ โยมพ่อกังเต็กสุนทรานนท์ สุนทรานนท์ต่อยอดอีก500 บาทอนุโมทนานะคุณพ่อนะสา ขอให้คุณพ่ออายุมั่นขวัญยืนเด้อคุณพ่อนายกคุณพ่อโกเต็กต่อยอด500 บาท นี่คุณโยมปลัดอบต. ปลัดชื่อ วรรณมาศปัญญพฤกษ์ต่อยอด 1,000 บาทสาธุขอให้ปลัดสวยเหมือนดวงใจ ไปทางโน้นก่อนไม่บังคับกันอย่าไม่บังคับกัน
ผู้บริหารศูนย์
ต่อยอดอบต.โชเล่ เอา ยังท่านรองนายก ท่านประธานสภาต่อยอดหรือยัง
มา
หลวงพี่มหาเขาบอกต้องบอกจำนวนไม่ต้องบอกจำนวนให้เป็นต่อเอง
เอาต่อเลยจ้ะต่อเลย
ต่อเลยไม่ต้องบอกนะครับ ถวาย ใส่10 20ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่าน มีความประสงค์นะครับ ต่อยอด
ขอให้เงินไหลมากองขอให้ทองไหลมาเกยนะอาจารย์
มันเป็น
ขอให้สวยงามงาม
เป็นตัวหนังสือสีแดงขึ้นแล้วทางนี้ค่ะพระอาจารย์
อ้าวผืนใหญ่
กระทะตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เริ่มต้นที่100
ตาเอาวะ เยอะเว้ย
100นะครับเริ่มต้นที่100
เราเอาจระเข้แล้วนะเราเอาเศรษฐี
สุดท้ายเจอที่จระเข้
จระเข้สงสัยจะตกบ้านนายก นายกใช้หนี้เลยนะ 1,000 บาท
เอา100 บาทแล้วเอา100 บาทมีไหมครับเริ่มต้นที่100นะครับ เดี๋ยวเอา100นะ เอา100นะ1 120 120 120 120เห็นไหมจะได้เสียเวลาเพราะว่า120นะครับ
เอา
ต่อไปเอาเต่าผืนเล็กไปอยู่ข้อบ้านเพราะว่าเต่าเนี่ยอายุ300 ปี
อันนี้เต่าเงินเต่าทอง เริ่มต้นที่
90 บาท
90 บาท
90 บาท
คุณแม่เอาอีกไหม
90 บาทนะครับเต่า มีไหมครับ เต่า อันนี้ 100 บาท กับ 90 บาท
อบตตรงนี้
อบต
เลข
เอาสองอันนี่200แล้วไปเลยง่ายเพราะว่าตอนนี้เวลา มันกระชั้นชิด
เอาสองผืน200
อ้าวผืน200
เอายกมาเลยเสื้อแดง
เอา เดี๋ยว
300นี่
เอาภาษาก่อน
บอกได้ไง
เราประมูลก่อน
นี่ทางนี้ให้300
เอา300เอา300นั่นเอง
เอ๊ะ
400
400
แล้ว
เดี๋ยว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 
เอาเดี๋ยวเย็นๆลงพี่
โอ้พี่ใจร้อนนะ
เอาควักเงินเร็ว
ย่านรถพี่
เอา400 400นะ
400
400นับหนึ่ง
สอง
400นับสอง
ๆ500ไปเลย
อ่ะนี่ก่อนเอา400นะโอเคครับขอบคุณครับ400ขอให้เอาให้ลูกพี่มาอวยพรให้ ให้ลูกพี่มา
ปัดทุกปัดโศกปัดโรคปัดภัยปัดเคราะห์ปัดเสนียดจัญไรวิบัติชัยเยพุทธังสนังมาธัมมังสนังมาสังฆังสนังมาขอให้รวยเงินล้านนะโยมนะสาธุเพียง
ขอให้ รวยรวยแล้วกัน
รวยรวย
อ้าวเอาละอบต
ถ้าโยมรวยแล้วก็อย่าลืมอาตมา
อ้าวสุดท้าย สุดท้ายพี่
นี่เตา
ไม่ได้เอา
รถเอา
เอ๊ะ 200 บาทนี่ตรงนี้
เศรษฐีมาแล้ว
200 บาท
เศรษฐีมาแล้วเอานี้ดีกว่าเศรษฐีแถมหลวงปู่ผา ใครได้ธงผืนนี้อาตมาจะให้หลวงปู่ผา5 องค์
เอางี้ไหมขายลงเลยโปรโมชั่นโปรโมชั่น
อัน
เอานี้ก่อนนะ
โยมเริ่มต้นที่200หลวงปู่ผา
200
หลวงปู่ผาอีก5 องค์200โยมยกมือแล้ว200ครั้งที่หนึ่ง
มีไหมเท่าไหร่ครับ
200เท่าไหร่ ทางนู้นยกแล้ว200 300
อ้าว
300ครั้งที่หนึ่ง
อ้าว300เท่าไหร่ครับ500 500
500ครั้งที่หนึ่ง
จับจับจับ
สุดท้าย
เริ่มต้นที่350 บาท เริ่มต้นที่350 บาทนะครับ
จระเข้ตัวนี้ไปอยู่บ้านใคร
1,000 บาท เท่าไหร่นะ
1,000 บาท
1,000 บาทเริ่มต้นที่350 บาทเริ่มถ้าถามไม่รู้ว่าซื้อไหวไหม
สตาร์ทที่ 1,000 บาท
เริ่มต้นตอนแรกคุณครูไหม
บอยหยิบหลวงปู่ผาให้ด้วย10 องค์
เราต้องมา10 องค์ เดี๋ยวใจเย็นก่อนเออ 1,000 บาทมัน ใจเย็น เราเลยนะใจเย็นก่อน 1,000 บาท
1,000 บาท
ก็เริ่มให้ที่350 บาท
เราเริ่มต้นที่ 1,000
เริ่มต้นที่ 1,000
ให้แล้วลงให้แล้ว
เดี๋ยวมันจะมีอ้าว 1,000 บาท
ครั้งที่หนึ่ง
อ้าวทำไมโน่
1,200
1,200
1,500
1,200 บาท 1,200 บาท
1,500
1,500 บาท 1,500 บาท โอ้ยจระเข้เนาะ
จระเข้ตัวนี้จะไปอยู่บ้านใคร
อยู่บ้านใครเนาะ
1,500 บาทครั้งที่หนึ่ง มีไหม
เท่าไหร่ครับ
1,700 บาท
1,700
1,700
1,700 บาท
1,700
2,000
2,000
ตลาดหุ้นยังไม่ปิด
โอ้
ธงจระเข้
ยจระเข้เนาะ
ธงเศรษฐี
ต้น
ธงเศรษฐี ยกมือแล้ว
อะไรครับ 2,200 อ้าว 2,000
2,200 2,200 บาท
2,000 โห 2,200 อ้าว 2,200 นับ
1 2,300
2,300
เบิดโอ้ไปสิ้นจักเทือแล้ววันนี้
เอา
เศรษฐีจะไปอยู่บ้านใครเนาะ
คนขายรู้จักไหมว่าขายสินค้าต้องขายแบบนี้
อ๋อ
ตัวสุดท้ายเหมือนโอทูเขาขายไง โอทูขายแบบนี้ขายตัวราคา
ยกสู้ไหม เท่าไหร่
2,400
ลงเลย
2,400 2,500
2,500
อ้าว
อ้าว
นี่โอทูนี่ทำไมดีวะ
โอทู 2,500
2,500 อ้าวเอาจะได้
2,600
2,600เอาอีกแล้ว
จระเข้เข้ามาดี เอา
หลวงปู่ผาด10 องค์นี่ จะไปอยู่ของใครน้อง อ้าวสุดท้ายเลยนะ
2,600ครั้งที่หนึ่ง 2,900
2,900
อ้าว โอทูบอก 2,900มีไหม
เอ๊ะเซ็นได้หรือเปล่าวันนี้
หลวงพ่อประทับตราวัดด้วยนะครับเอาตราวัดมาประทับให้ด้วย
ครั้งที่หนึ่งพระอาจารย์
2,900จ่ายเลย
2,900ครั้งที่หนึ่ง
ขออนุญาตหน่อย
2,900ครั้งที่สอง
2,900นี่นะครับ
3,000
3,000
นั่ง
โอ้ยกินข้าวเที่ยงไหมเนี่ย
อ้าว โอ้ย 3,000 3,000
3,000 เอาสุดท้ายแล้วกันนะ 3,000 นับหนึ่ง
นักเรียน 3,000นับหนึ่ง 3,000นับ
สอง
3,000นับสาม
โอเคขอบคุณมาก
เอาสาธุให้คุณพี่คนนี้หน่อยเอาสาธุเอาทุกคนครับสา ธุ
ลูกมารับเองเลย
ปัจจัยที่เราประมูลในวันนี้เข้าวัดทั้งหมดนะไม่ได้เอาไปไหน นะเข้าวัดทั้งหมดประทับตรา อันนี้มาเอา ไปรับกับหลวงพ่อดีกว่า ให้หลวงพ่อเสกให้ด้วยเอา กี่โมงแล้วเนี่ยโยม โมงสิบโมงเพลแล้วมืดขนาดเลย
ไปรับกับพระอาจารย์เลยป่ะ ป่ะตามไป ไปรับที่พระอาจารย์
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อวยพรให้
ขอให้คุณโยม นึกเงินขอให้ได้เงินนึกทองก็ขอให้ทองไหลมาเกยมีลูกหญิงก็ขอให้เป็นคุณนายมีลูกชายก็ขอให้เป็นคุณพระ มีคุณโยมเจริญผ่องแผ้วในกองทานกุศลดลบันดาลให้คุณโยมปราศจากทุกข์หมดโศกปราศจากโรคหมดภัยประสงค์สิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเทอญ สาธุดังๆสตองเยอะๆ ขออนุญาต สาธุจ้าสาธุอธิษฐานนะโยมนะไอ้หลวงปู่ผาดจะหายเด้อหายยากแล้วนะหลวงปู่ผาด
เดี๋ยว ขออนุญาตมีโรงทานมีโรงทานของโอทู
ให้คุณอังประกาศ
ของโอทูให้โอทูแนะนำให้พวกเรา
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับทุกท่านทุกรูปด้วยนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาร่วมกฐินผมเองก็จริงๆไม่ได้ตั้งใจนะครับว่าจะมีคนมากขนาดนี้ วันนี้มามีโรงทานของบริษัทโอทูอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดด้วยนะครับรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวหม้อเปิดก็จะได้รับประทานกันนะครับ บริษัทโอทูอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดของเราเนี่ยนะครับ เป็นอาหารเสริมพืชอินทรีย์แท้ 100% นะครับไม่มีสารเคมีเจือปน นะครับมีทั้งตัวที่เป็นเม็ดสามารถทำเกษตรผสมผสาน กันได้นะครับระหว่าง อินทรีย์กับเคมีนะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตลดต้นทุนให้เกษตรกรอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกหลานบ้านเราเองนะครับคนบ้านละเวี้ยคนบ้าน บ้านหลักนะครับเขาอินเหนือละเวี้ย แล้วก็เขตตำบลไพศาลใกล้ๆเคียงบ้านเรานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ โอทูเรามี วิทยุกระจายเสียง ออกรายการสดทุกวันนะครับออกรายการสดทุกวันเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกานะครับที่ สถานีวิทยุ ร่วมจิตภักดี 105.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับอย่าลืมนะครับรับฟังเกษตรโอทูแนวใหม่กับเราพัฒนาการเกษตรเพื่อพ่อแม่พี่น้องบ้านเราเองนะครับแล้วก็ทีมโอทูลงภาคสนามให้กับทุกท่านได้นะครับเข้ามาเจอกัน โอทูเกษตรอินทรีย์แท้ 100% ครับ โอทูซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกครับพร้อมด้วยโอทูฟลาโวก้าชนิดเม็ดนะครับ ครับใครเป็นสมาชิกโอทูอยู่แล้วขอมือหน่อยขอมือหน่อย มีกี่คนต้นคนนั้นคนหนึ่ง คนนี้คนหนึ่ง
แม่โยกนั่น
นะใครเป็นสมาชิกโอทูอยู่แล้วโอ้โหหลายคนเลยเนี่ย นะครับสอบถามสมาชิกเราได้นะครับตัวผลิตภัณฑ์ตัวสินค้าเรามาช่วยเกษตรกรจริงๆนะครับใครสนใจเรื่อง วัดดินนะครับใครอยากได้วัดดินเอา เครื่องมือไปวัดดินนะครับไปวัดดินได้ในพื้นที่ของท่านนะครับสอบถามเข้ามาที่ ศูนย์โอทูบ้านกรวดนะครับหรือว่าเจอคนโอทูที่ไหนก็สอบถามกันได้ ดินของเรามีปัญหาต้องแก้ไขนะครับมีเครื่องวัดค่า pH ของดินเพื่อที่จะทำเกษตรให้พัฒนาให้ได้ผลผลิตมากขึ้นนะครับลดต้นทุนแบบไหนต้องถามคนโอทูครับนะครับพวกเราใช้เกษตรเคมีมาตลอดผมอยากจะเน้นย้ำให้ คนบ้านเรานะครับหันมาใช้เกษตรอินทรีย์แล้วของเราเป็นอินทรีย์แท้ 100% เจ้าแรกของประเทศไทยที่ให้นะครับ ให้ผลผลิตมากกว่าแล้วก็เห็นผลภายใน ระยะสั้นก็คือภายใน1ชั่วโมงไม่เกิน3วันนะครับ1ชั่วโมงแต่แล้วก็ไม่เกิน3วันกับพืช ยืนต้นนะครับ3วันนี้กับพืชยืนต้น1ชั่วโมงนี่นะครับกับพืชผักสวนครัว นะครับถ้าเป็นข้าวขอแค่วันเดียวนะครับวันเดียวเห็นผลเลยเปลี่ยนแปลงข้าวเหงาเหงาเหลืองเหลืองซึมซึมเศร้าเศร้านะครับเปลี่ยนแปลงเป็น ใช้แต่งตัวใหม่เลยนะครับบริษัทโอทูอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ป่าที่วัดน้อย
ครับแล้วเราวันที่9นะครับเรามีทอดผ้าป่าที่วัดน้อยนะครับวัดเสลขะธรรมสถานนะครับเรียนเชิญนะครับ หมู่ 10 ตำบลละเวี้ย วันที่ 9 นะครับคุณแม่ของผมมาเองนะครับมาทอดผ้าป่ามาสร้าง มาบริจาคแทงน้ำกับมาสร้างเขาเรียกอะไร มุงหลังคา
ให้กับศาลา
ศาลาการเปรียญใหม่นะครับมุงหลังคาศาลาการเปรียญใหม่
เรียนเชิญนะครับ ตอนนี้ หลังเก่าเนี่ยมุงหญ้าคาอยู่นะครับ
วัดบ้านน้อย วัดน้อยวัดป่า
วัดบ้านน้อยนะครับ วัดบ้านน้อย หมู่ 10 ตำบลละเวียครับ บ้านหนองคูพัฒนาครับนะครับอย่าลืมนะครับ ที่นั่นเราก็มีโรงทานเหมือนกัน เรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
101,004 บาท 25 สตางค์ไม่มีต่ออีกแล้วนะ พอแล้ว เดี๋ยวบวกกับบูชาธงก่อน ได้เท่าไหร่เนาะอบต เดี๋ยวดูบูชาธงก่อน บูชาธงได้เท่าไหร่
ขอโทษขอโทษ
ประมูลธงบูชาธงได้ 4,820
เดี๋ยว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 
บาทเอาสาธุพร้อมกันสาธุ
อาตมาก็ไปรับกฐินมาจาก บุรีรัมย์ก็ ท่านเนวินชิดชอบท่านก็ช่วยมา 10,000 บาทก็ยังไม่ได้รวมนะ ยังไม่ได้รวมเข้ากับกองกลางตรงนี้ด้วย ฉะนั้นก็ยอด เดี๋ยวแน่นอนก็คงจะรวมกันช่วงภาคบ่ายนี้ก็คงจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมได้รับทราบ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาทุกฝ่ายทุก ส่วนที่ได้มีส่วนร่วมในการทำบุญทอดกฐินในวัดบ้านละเวี้ยของเราในวันนี้ ท่านั้นอาตมาภาพตัวแทนสงฆ์ก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่บรรดา พุทธศาสนิกชนญาติโยมทั้งหลายที่ได้เสียสละกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา ที่ญาติโยมได้ทำทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน ก็เรียกว่าบุญกุศลเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไป ฉะนั้นทรัพย์ภายนอกถ้าสิ้นชีพวายชนไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะไป นอกจากบุญกุศลเท่านั้นที่จะติดตัวเราไป ฉะนั้นอาตมาภาพก็ขออนุโมทนา ในบุญกุศลอันนี้จงบังเกิดกับญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นอาตมาภาพก็ขออวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สมมุ่งมั่นปรารถนาก็ขอให้มีอายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกประการเทอญ ต่อไปก็รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะ เมวะอิโตตินังเปปนังกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวั ชันตุ สัพพะโรโค ยา ทินนัง มหาพลัง เหตุ ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหนติ ปาณินันติ